กินมะม่วงลดน้ำหนักลดไขมันกินอย่างไรมาฟังกันเลยครับมะม่วงเป็นผลไม้สารพัดประโยชน์สามารถทานได้ทั้งสุกและดิบเลยครับโดยมะม่วงขนาดกลางหนัก 207 กรัมจะให้พลังงานอยู่ที่ 130 กิโลแคลอรี่ครับซึ่งจะประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรตโปรตีนเส้นใยอาหารและก็น้ำตาลครับแต่ไม่มีไขมันครับที่สำคัญอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากเลยครับผมคุณสมบัติเด่นๆของมะม่วงคือมีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะปกป้องเราจากโรคมะเร็งและโรคเรื้อรังต่างๆนั่นเองครับนอกจากนั้นยังมีวิตามิน A ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายลดการติดเชื้อครับถ้าเพื่อนๆไม่สบายบ่อยๆลองมาทานมะม่วงดูนะครับนอกจากนั้นมะม่วงยังมีแมกนีเซียมและโพแทสเซียมช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจอีกด้วยครับและยังมีกลุ่มเอนไซม์อะไมเลสที่จะช่วยทำให้ระบบการย่อยอาหารของเราทำงานได้ดีด้วยครับนอกจากนั้นใครท้องเสียหรือท้องผูกบ่อยๆมะม่วงก็ช่วยได้ครับนอกจากนั้นมะม่วงมีสารลูทีนและเซแซนทีนซึ่งจะช่วยบำรุงสายตาจากคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์นานๆนั่นเองครับนั้นถ้าหากเพื่อนๆต้องการทานมะม่วงเพื่อลดไขมันปริมาณที่แนะนำต่อวันไม่ควรเกิน350 กรัมครับหรือประมาณ